ใช่สีสันนี่สวยสะอาดตาเหมือนเราเจอสาวๆแล้วก็แบบเฮ้ยแม่งสะดุดตาว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ผมว่าวันนี้คุณใส่
อ่ะโอเค
Phantom จี ที แล้วคุณยิงคมมากเลยนะ
โอ้ สวัสดีครับ พบกับตวงครับ กับรายการ On the Pitch และอยู่ในมือตวงแล้วครับ กับรองเท้า Nike Phantom จี ที สอง วันนี้ที่จะมาทดสอบก็คือตัวหุ้มข้อนะครับ และก็ตัวไม่หุ้มข้อ ความพิเศษของ อี พี นี้ครับ เราจะมีนักฟุตบอลมาร่วมทดสอบกับตวงด้วยนะครับ เรามาดูกันว่ารองเท้าคู่นี้จะทำได้ดีแค่ไหน และนักฟุตบอลที่มาร่วมทดสอบกับตวงคือใคร ตามมาครับ
สวัสดีครับผมบาสชนินทร์ แซ่เอียะนะครับสโมสรชลบุรี เอฟ ซี และ Ari Presenter ครับ
ครับ แล้ววันนี้ครับบาสก็จะมาร่วมทดสอบรองเท้า Nike Phantom จี ที สอง กับตวงนะครับ เป็นไงครับบาสความรู้สึกแรกที่ได้เห็น Phantom จี ที สอง ตัวนี้ครับ
ก็สำหรับผมคิดว่าภาพลักษณ์ตอนแรกเนี่ยคือเห็นแล้วปุ๊บผมรู้สึกว่ามันมันสวยเลยนะ
อ่า
แล้วก็รูปทรงเนี่ยผมคิดว่ามันเรียวมากกว่าเดิมเพราะว่าผมผมคิดว่าผมน่าจะชอบนะเพราะว่าผมชอบใส่รองเท้าที่มันเรียวแล้วก็กระชับแน่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกผมเหมือนน้ำหนักมันจะเบาลงด้วยแล้วก็รูปร่างหน้าตามันคล้ายๆกับ Mercurial เลยเลยปะใช่ปะ
อ่าผมว่ามันคล้ายก็มองผ่านๆในนึกว่ามือคือเรียนเลยนะ
อืมสีสันก็ใช้ได้
ใช่สีสันนี่สวยสะอาดตาเหมือนเราเจอสาวๆแล้วก็แบบเฮ้ยแม่งสะดุดตาว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่ะโอเค โอเคเดี๋ยวเราไปร่วมทดสอบกันครับบาสว่ารองเท้ารุ่นนี้จะทำได้ดีแค่ไหนส่วนตวงจะทดสอบตัวไม่หุ้มข้อนะครับ
ได้ครับ ส่วนตัวผมทดสอบตัวหุ้มข้อครับ
ครับเรามาดูว่ารองเท้า Phantom จี ที สอง จะทำได้ดีแค่ไหนตามมาครับจบแล้วครับกับการทดสอบรองเท้า Nike Phantom จี ที ครับเป็นไงครับบาสเหนื่อยไหมครับ
ก็ผมว่าวันนี้คุณใส่ Phantom จี ที แล้วคุณยิงคมมากเลยนะ
โอ้ โอเคมาเริ่มตัวตรงก่อนก็คือเป็น Nike Phantom จี ที สอง ตัวไม่หุ้มข้อนะครับก็ความรู้สึกของตัวเนี่ยมันเป็นรองเท้าหนังสังเคราะห์ที่มันไม่ไม่บีบนะถือว่าแบบมันไม่แข็งอ่ะมันไม่บีบอ่ะถือว่ากระชับรูปเท้าได้ดีมากๆเลยนะครับเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็ texture บนรองเท้าเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปจากตัวแรกนิดนึงนะครับส่วนชุดพื้นของมันเนี่ยปุ่มใบมีดนะครับก็ถือว่ายึดเกาะเปลี่ยนทิศทางได้ดีนะครับตรงจุดนี้ตรงถือว่าชื่นชอบแล้วก็ความกระชับของรูปหน้าเท้าเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับของตัว Nike Phantom จี ที สอง ตัวที่ตรงได้สวมใส่วันนี้ครับบาสเป็นไงบ้างครับ
Phantom จี ที สอง นะครับตัวหุ้มข้อข้อสูงนะครับผมก็รู้สึกเนี่ยข้าง มันมีความกระชับแล้วก็ความนุ่มมากกว่าเดิมนะมากกว่าตัวแรกนะแล้วก็ผมว่ามันน้ำหนักน่าจะเบากว่าเดิมด้วยคิดว่าตอนที่ใส่ก็ได้ได้ลองเทสก็มันมีความ
อืม
คล่องแคล่วอะเพิ่มความคล่องแคล่วให้เราเนาะแล้วก็มันก็ไม่ค่อยบีบเท่าไหร่ ผมคิดว่า
โอเคน่าจะน่าจะตอบโจทย์นะน่าจะโอเค
ใช่ใช่ ชอบอะชอบ
แล้วในการออกบอลเป็นไงบ้างครับตอนที่เตะไปลองทดสอบจริงๆแล้วเป็นรู้สึกไงบ้างครับบาส
ก็ความรู้สึกก็แน่นดีนะกระชับเพราะว่า เวลาเท้าสัมผัสกับบอลเนี่ยมันก็เวลารองเท้าที่มันกระ
เหมือนเต็มหน้าเท้าดีป่ะ
ใช่มันมั่นคงมันรู้สึกแบบว่าทำให้เรามั่นใจมากขึ้นอ่ะ
โอเคครับแล้วสำหรับรองเท้า Nike Phantom จี ที สอง สีใหม่ล่าสุดนะครับเป็น แพ็ค Olympic Pack นะครับก็มีวางจำหน่ายที่ร้าน Ari Football และช่องทางออนไลน์ครับ ari football store dot com ยังไงฝากติดตามรายการ On the Pitch ไว้ด้วยงั้นรบกวนให้บาสฝากรายการให้ผมหน่อยครับ
ก็ฝากรายการ On the Pitch ด้วยนะครับเราจะได้แบบมาพบกับรองเท้ารุ่นใหม่ๆอัปเดตรองเท้ารุ่นใหม่ๆกับ On the Pitch ด้วยนะครับ
ยังไงตวงขอบคุณบาสมากนะครับที่มาร่วมทดสอบรองเท้า Nike Phantom จี ที สอง วันนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รายการ On the Pitch ไว้ด้วยสำหรับนี้ตวงกับบาสขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ